สวัสดีครับผม GodPelero นะครับ วันนี้ซื้อตู้เย็นใหม่ ของ Mitsubishi อยู่ด้านหลัง ตู้ใหญ่กว่าภรรยาอีกนะ
เป็นช่องทำน้ำแข็ง
วันนี้จะมาไฮไลท์เรื่องนี้นะครับช่องทำน้ำแข็ง
แต่เราซื้อมาใหม่ควรจะล้างก่อนนะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันคือดูตามคู่มือนะคู่มือเขาบอกว่า ล็อตแรก ต้องเททิ้งเพราะว่า น้ำมันจะสกปรกเนื่องจาก ขนส่งมาแล้วก็ยังไม่เคยเปิดใช้งาน นี่ล้างเสร็จแล้วครับ เราจะเริ่มใส่น้ำ
ก็ใส่ไว้ ปิดก่อน นี่เราปิดก่อนนะ
คงไม่พังตั้งแต่ครั้งแรกนะ
ยังไงนะ
แล้วยังถอดมาไงอ่ะ
นี่ไงก็เดี๋ยวนี่ไงติดแล้วแล้วเดี๋ยวเรา
โอ้
จะใส่ลงไป ตอนเปิดก็เปิดแค่ตรงนี้ นี่ แล้วก็เทน้ำใส่ตรงนี้ เขาบอกว่า ใช้ ก็เต็มพอดีนะ
หนึ่งขวดเหรอ อ๋อมีเซ็นเซอร์บอกด้วยว่า
พอแล้ว
ให้หยุดหยุดเถอะ เดี๋ยวพัง
เอาละ มันเซ็ตไม่เป็น
วิธีเซตนะครับก็กดปุ่มนี้ แล้วก็กดไปที่ ทำน้ำแข็ง กดไปที่ on แล้วก็จะขึ้นว่า on mode แล้วก็ make ice คือทำน้ำแข็งนั่นแหละ แล้วก็กดปุ่มนี้ทีนึง เรียบร้อยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองดูกันว่า
ได้กี่ก้อน
มาดูกันนะครับว่า น้ำแข็งที่แช่ไว้ เอ้ย น้ำที่แช่ไว้มันจะเป็นน้ำแข็งหรือเปล่า
ทำน้ำแข็ง
โอ้ น้ำแข็ง
มีที่ตักให้ด้วย
นะครับตักโชว์หน่อย สมเป็น เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติเลย โอ้ทำอย่างนี้ให้เลยนะครับ เราไม่ต้องบิดให้มันออกมาด้วย ดีมาก นี่นะครับ เป็นก้อนโอ้
มีด้านแรกแล้วก็
นี่เป็นล็อตแรกนะครับ
โกยทิ้งก่อน
เขาบอกว่าให้โกยแล้วก็ทำความสะอาดเพราะว่
เฮ้ยเยอะอยู่นะเนี่ย
าล็อตแรกเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งที่ค่อนข้างสกปรกนะครับ happy เลย ชอบมาก แนะนำเลยนะครับ Mitsubishi Multi Door สรุปทำน้ำแข็งผ่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง GodPelero และภรรยาผู้น่ารัก